อาศัยเก่งอย่างเดียว ขยันอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนเราไปหาปลาค่ะ เราจับปลาเก่งมากๆเลย แต่เราไปมือเปล่าแบบนี้โอกาสที่เราจะได้ปลาเยอะๆ ให้เพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัว หรือเก็บรักษาไว้ไว้กินมื้อต่อๆไปก็ค่อนข้างจะยาก ถ้าวันนี้เรามีอุปกรณ์ที่ดี รู้วิธีการใช้ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสเพิ่มช่องทาง ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา การใช้ของมงคลก็เหมือนกันค่ะ เพียงอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองใช้เคล็ดลับของการใช้พุทธคุณของมงคลอย่างถูกวิธีและได้ผลนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะต้องใช้ของมงคลอะไรบ้าง วันนี้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขจัดให้ครบเลยนะคะ ทุกคนอยากมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเข้ามาแบบง่ายๆคล่องๆ ก็ต้องมีพุทธคุณในเรื่องของณเมตตาด้วยนะคะ เราอยากมีโอกาสช่องทางในเรื่องของโชคลาภก็ต้องใช้พุทธคุณหนุนในเรื่องของโชคลาภเราไม่รู้ว่าเราติดขัดในเรื่องของอะไรนะคะ ก็จะมียันนำโชคพร้อมเครื่องรางดึงดูดเงินให้ด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่าของมงคลที่เราใช้ต้องหนุนในเรื่องของการเงินอย่างเดียวก็พอจริงๆแล้วนะคะ เราต้องเน้นในเรื่องของณเมตตาเสริมในเรื่องของโชคลาภและเปิดโอกาสเปิดช่องทางให้เรามีสิ่งดีๆเข้ามา และที่สำคัญที่สุดนะคะ หลายคนไม่รู้ความลับในเรื่องของการใช้ของมงคลค่ะ บางคนก็ท่องคาถาบางคนก็ถวายของทุกวิธีดีหมดค่ะ แต่จะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น และเห็นผลได้ดีมากกว่านะคะ ซึ่งพินเองใช้แล้วเห็นผลและที่สำคัญลูกค้ารีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ ง่ายๆสบายๆพินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ขออนุญาตให้ดูด้านในนะคะ จะมีพุทธคุณด้านในให้ครบเลย กระเป๋าสตางค์เราต้องพกพาไปทุกแห่งอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราอยากให้ท่านมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเรานะคะ ก็พกพาท่านไปและรู้ความลับในเรื่องของการใช้ง่ายๆสบายๆ พินจัดส่งเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะสำหรับใครสนใจรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้พินเพิ่งทำมาใหม่นะคะ ในตอนต้นปีนี้เองนะคะ เพราะหลายท่านบอกคุณพินจ๋าอยากได้ใบกลางนะคะ ที่พกพาแบบง่ายๆคล่องๆเพราะบางคนบอกคุณพินใบยาวบางทีก็พกพาไม่สะดวก แต่บางคนก็คุณพินชอบใบยาวอันนี้แล้วแต่ความชื่นชอบ พินจัดใบกลางมานะคะแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะพุทธคุณจะเหมือนกับใบยาวทุกอย่างเลย